สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องพุทธคุณ
เฮ้ยทำไมมันเข้าเร็ววะ
ของ เมตความเมตตามหานิยมของขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเชิญฟังนะครับ
เออตอน เอฟ ซี เข้ามาแล้วใช่ไหม
ไม่ผมอัดวีดีโอแล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์ครับ
อ๋อ จะเล่าให้ฟังสมัยก่อนนู้นเนี่ย เอ่อตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นอายุเอ่อสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า นะผมก็เริ่มเข้าหาพระเกจิอาจารย์เนี่ยเยอะมาก
นี่เซรั่มของ
แต่วันนั้นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยดัง เพราะว่าเหรียญหลวงปู่ทิมที่มาดังก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ก็คือเหรียญเจริญพรหรืออะไรนะแต่หนึ่งห้าเราไม่พูดถึงนะ
อ่า
หนึ่งห้าตอนนั้นอาจารย์ชินพรสุขสถิตเนี่ยแกยังยังไม่ได้เข้าไปทำ ใช่ไหม นะเราเราผมไม่ได้มารู้จักหลวงปู่ทิมเนี่ยก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่แหละนะที่ว่าลือลั่นเลยสร้างเหรียญเจริญพร นะเจริญพรเหรียญนาคปกนะเหรียญอะไรหลายหลายหลายอย่างซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
จุดแปดรอบ
แม้กระทั่งเหรียญลูกลูกไข่ หน้าใหญ่เนี่ยหูเทียมอันนึงสามสิบบาทหรือไม่ไม่กี่บาทออก
ผงเชื่อม จานเชิญ จานทินพรเปิดร้านอยู่สี่ย่าน
ออกออกจากวัดนะออกจากวัดนะครับแล้วก็ ก็สร้างขุนแผนมานะแต่ว่าขุนแผนอาจจะสร้างก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะต้องต้องบอกก่อนไม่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 ทราบไม่ทราบว่าสร้างก่อนหรือเปล่าเอางี้เราพูดถึงประสบการณ์เลยดีกว่า ว่าขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมเนี่ย ดียังไง
ครับ
นะในหนังสือสมัยก่อนเขาใช้คำว่าหนังสืออาณาจักรพระเครื่อง ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ครับ
หนังสืออาณาจักรพระเครื่องเป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะเล่มเล็กเล่มอ่าเล่มสี่เหลี่ยมเหมือนนะที่เราเรียนหนังสืออ่ะ
อ่าหกบาทหกบาท
โอ้โหตอนนั้นคุณชินพรสุขสถิตเนี่ยแกมาเขียนถึงเรื่องประวัติหลวงปู่ทิมเนี่ยเยอะมาก นะจนนั้นผมก็สนใจสนสนใจเฮ้ย หลวงปู่ทิมเป็นใครอะไร พอเข้ามาศึกษาโอ้โหนี่นี่คือเกจิจอมขมังเวท นะที่เก่งจริงๆนะเออผมผมก็เข้าใจซึ่งช่วงนั้นนะหลวงพ่อสนิทวัดลำลอยก็ดังละ ก็จระเข้ก็ออกรุ่นไม่ไม่ไกลกันนะแต่หลวงปู่ทิมนั้นอายุอาวุอาวุโสกว่า นะเราว่าพูดถึงขุนแผนดีกว่านะอย่างอื่นเราไม่พูดถึงเพื่อนผมเนี่ยผมมีเพื่อนคนหนึ่งสมัยก่อนนะผมเช่าขุนแผนพายกุมารเนี่ย จากศูนย์พระเครื่องเนี่ยปิติพรราชวัฒน์นะปิติพรราชวัฒน์ นะครับองค์หนึ่งจำไม่ได้พันน่าจะพันหนึ่งหรือพันพันกว่าหรือสองพันนะไม่เกินเนี้ยกิ่งชินบัญชรผมซื้อจากปิติพรราชวัฒน์นะองค์ละหนึ่งพันบาท กิ่งชินบัญชรผมเช่า มาสององค์สามองค์
องค์ตอนนี้ยังมีอยู่ครับกิ่งชินจักร
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มี
<laughs> ตอนนั้นองค์ละพันสองพันพันน่าจะพันหนึ่งนะหรือจำ
พันหนึ่งพันห้า
ถ้าจำผิดก็ก็ขอโทษด้วยเพราะมัน
ครับ
มันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมากมาก
คือ
เออนะ
คือการพูดของอาจารย์วันนี้คือ ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ใดๆสิ้นเกี่ยวหลวงพ่อทิม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมไม่
ครับผม
ผมไม่มีผมไม่มี
เพราะแต่อาจารย์เขาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ที่เล่นพระในปัจจุบันว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระที่มีประสบการณ์และเป็นที่นับถือของทั่วไปและเป็นของจริง
เออ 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 ใช่ ถูก ถูกเหรียญเจริญพรก็สามสิบบาทหรือไม่กี่ตังค์ไม่ไม่ถึงร้อยว่ากันเถอะหมายถึงทองแดง
ครับ ครับ
มันจะมีเจริญพรบนเจริญพรล่างเราก็จำค่อยได้นะเออถือว่า ผมก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้สะสมหลวงปู่ทิมอะไรมากมาย นะผมเนี่ยไปเช่ากิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมเนี่ยมาสองสามองค์นะองค์ละพันละพันสองบาทพันพันไม่ไม่เกินสองพันแหละ ผมว่าหนึ่งพันบาทด้วยซ้ำไป ผมก็ไปเช่าขุนแผนพายกุมาร
ครับ
ผมมีเพื่อนคนชื่อชีพ นะชื่อชีพนะพี่เขาเนี่ยหรือว่าพี่เมียหรือว่าพี่หรือว่าเอ่อพี่แท้ๆไม่รู้นะครับขายน้ำตาลสด
ครับ
อยู่สำเหร่อยู่สำเหร่ไอ้ชีพเนี่ยแล้วมันเคยโทรหาผมนะไอ้ชีพเนี่ย เราไม่เจอมันหลายหลายสิบปีบ้านอยู่สำเหร่ด้วยกันบ้านมาบ้านผมเนี่ยเยื้องๆกัน นะครับ มันเคยชอบผู้หญิงอยู่คนคนหนึ่งนะครับชอบผู้หญิงคนหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย มันเคยคุยกับผมว่าเรื่อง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 เกี่ยวกับ พระเมตตามหานิยมเออเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยพระเมตตาครับพอได้กินเอ่อขุนแผน
ครับ ครับ
เราบอกเฮ้ยมึงก็ใช้ขุนแผนเรานึกว่ามันจะห้อย
ครับ
มันไม่ห้อย มันเล่าให้ผมฟังนะ มันไปขูดผงพายกุมารเนี่ยขุนแผนเนี่ยให้ผู้หญิงกิน ให้ผู้หญิงกิน
ซึ่งซึ่งผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านั้นคือไม่เกลียดมากเลย
เกลียดมันมาก เออไม่ไม่ไม่ชอบหน้ามัน
ไม่ไม่ชอบยังเห็นเห็นเห็นหน้าก็คือว่าไม่ชอบเลยใช่ไหม
แขนรีบแขนรีบ
เออเพราะมันมันแขนรีบ
แค่เห็นแขน
ครับ
ไอ้เทพเนี่ยมันมันไม่มันหน้าตามันดีแต่แขนแขนมันรีบไปข้างหนึ่ง
ครับอาจารย์
มันมันแขนรีบ
ครับ
นะโกถ้าโกใครตายถ้าไม่โกขอให้กูเจริญเจริญอ่า
ครับอันอันนี้คืออาจารย์พูดไว้เป็นวิทยาทานกับผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมนะครับ
เนี่ย สุดท้ายมันมันมันแขนรีบ
ขอ
ครับ
ขอให้คนที่ถือ
ผู้หญิงไม่ชอบมัน นะมันก็ไปขูดผงพายกุมารให้ผู้หญิงกิน
ครับ
สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไปทำอะไรกันมันไม่ได้บอกผมเนี่ย แต่ผู้หญิงน่ะมาอยู่กับมัน อยู่กับมันเป็นปีอยู่กับมันเป็นปีแล้วก็รักชอบกันก็บ้านตรงข้ามมัน
คู่ผัวตัวเมีย
จู อะ
อยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมีย
ถูกต้องแล้วจู่ๆวันหนึ่งไอ้ชีพเนี่ยมันเสือกไปเล่าให้แฟนมันฟังบอกว่าที่พี่ได้น้องหรือว่ากูได้มึงไม่รู้ว่ามันใช้ภาษา อะไรนะ
อ่ารู้อ่าครับ
อ่าเพราะกูขูดผงพายกุมารเนี่ยขุนแผนน่ะ ให้ใส่ให้มันกิน
ครับ
พอเล่าผู้หญิงถามว่าหลงหลงแต่ว่าคำว่าเล่าณเวลาน่ะผู้หญิงอาจจะเฮิร์ตอาจ
พี่เต๊
ฮะ
จะไม่ happy ใช่ป่ะก็เลยเกิดความโมโหขึ้นมา เอาขุนแผนผลผงพายกุมารองค์เนี้ยของที่มันน่ะ
สบายเยอะ
ไปวางแล้วก็เยี่ยวใส่
สบายเยอะ เวลาไม่เจอนี่นินทาตลอด
เออ เยี่ยวใส่ขุนแผนผงพายกุมาร
ติ๊ดุติ๊ดุ
ปึ๊บ หลังจากนั้นอาถรรพ์นี่ถอนเลยนะถอนเลยผู้หญิงคนนั้นเหมือนมัน
ครับ
หลุดพ้นจากเอ่อเอ่อ
บ่วงเสน่ห์
เอ่อบ่วงเสน่ห์เอ่อบุหลุดพ้นเลยนะ นะเยี่ยวเยี่ยวใส่แล้วก็แม่งด่าชิบหายเลยเลิกกันน่ะ
ครับ ถึงก็เลิกกันเลยนะครับอาจารย์
ถึงก็เลิกกันเลย
อันนี้คือ
แล้วอะไรไม่ว่านะไอ้ผู้หญิงที่เยี่ยวใส่นะแม่งเป็นบ้าเป็นบอไปด้วย
ครับ อ่าครับคือคืออันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่อาจารย์ได้ผ่านมา
อ่าเป็นบ้าบอ อืม
หนุ่มหนุ่ม
แล้วก็ก็เคยถือครองวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมแต่ตอนนั้นยังไม่ไม่ยังไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง
อืม ไม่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 ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ยัก
ครับ ใช่แต่ตอนตอนนี้พออาจารย์ได้ศึกษาแล้วคือหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นของจริงและเป็นพระที่แท้
อ๋อของจริงอยู่แล้ว
สนิทใจแน่นอนครับ
นี่ พระครูภาวนาภิรัตน์นะ
ครับผม
หนุ่มโคกพันธ์ต้องมาเอาไปออกรายการแล้วขนาดนี้
ทุกวจีที่ผมเล่านะผมกล้าพูดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงโกหกแล้วได้อะไร
ครับ
ผมไม่มีพระหลวงปู่ทิมเยอะแยะ
ครับใช่
ผมเล่านะคนที่อาจ
มีก็ไม่ขาย
คือคือคือ
เนี่ยไอคนที่มันมีผลประโยชน์มากกับผมอีก
คือคือตอนนี้ที่ที่อาจารย์พูดอ่ะอาจารย์ไม่ได้มีผงพรายกุมารนะนะปัจจุบัน
ไม่มีไม่มี
และและอาจารย์ก็ไม่ไม่ได้เป็นผู้ที่ขายพระเครื่องเป็นผู้ที่สะสมเป็นผู้ที่อนุอนุรักษ์พระเครื่องอยู่แต่วันนี้มาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต
เคย เคยมีเคยมีองค์หนึ่งกับใส่ไอชีพคนละองค์สุดท้ายกูไม่มีตังค์กูต้องขายไป
ครับ
ก็แค่นั้นเอง
ครับ
นะก็ขายแค่หลักพันแต่ปัจจุบันเนี่ยผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะ
ขายให้
สามล้านเนี่ยมัน
โอ้โหราคา
เป็นหลายล้านเลยนะ
นะ แล้วมีหลายพิมพ์มีหลายพิมพ์มาก
อย่างรุ่นอาจารย์นี่น่าจะหลายล้านนะ
ๆโอ้ไม่รู้
โอเคครับ
สองล้านสามล้านเปล่า
ไม่รู้ นะไม่ไม่รู้แต่ว่า
โอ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 เคครับเดี๋ยว เรื่องหลวงปู่ทิมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเรื่องสนุกอีกเดี๋ยวเอาคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ
อ่ะพูดต่อไปอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะ
ครับสวัสดีครับ